สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ติดต่อพ่อแสวงได้แล้วเด้อครับผมครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่า
เพิ่นนอนหลับค่ะท่านผู้ชม
อ่า อ่าครับพอโทรขึ้นมากครับผม
<laughs> จนว่าสิหกโมงแล้วเนาะ
เพิ่น ครับพี่น้องครับแนวทางลาวพัฒนาพ่อแสวงครับผม
ค่ะ
เพิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ครับวันจันทร์พอกับเขาสองสองครับผม เขาตัวเบิ้ล วันพุธกับเขากับ วันศุกร์นี่แหละครับพี่น้องเอาพอจะ ทำสาม สามหนสามรอบนี่เขาหมดบ่ครับผม จันทร์พุธศุกร์ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเป็นน้ำกันลาวพัฒนาพ่อแสวงเก้ากุมภาพันธ์หกสิบเจ็ด ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อแสวงครับนำเชียร์พารวยกับขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ครับไปรับชมรับฟังเลขพ่อกันเลยครับ พ่อครับ
ครับ
ครับนำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อแสวงครับผม
ครับผม
<laughs> นี่ก็ คำพอดีครับผมเอา
อืม
ท่านอยู่ดอกครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
ทันอยู่ดอก
ครับ
เออทันอยู่ดอกทันอยู่ดอก
ท่านอยู่ครับผม
พ่อนอนหลับบ่
นอนหลับ
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมฟังเด้อพ่อนอนหลับ
คำ แต่ว่าคำนวณไปแล้วบ่พ่อ
นอนแล้ว
อ๋อ
ป้าสงสัยหลับในค่ะ
หลับลึกหลับลึก
นอนหลับ นอนหลับไปแล้ว
อ๋อวันนี้วันพ่ออยากขายของแต่นี่โทรไปหลายรอบแล้ว
โทรไปว่าโทรไปก็ขายไปเลยไม่เขากลับอ่ะ
ครับผม เอา
เอาแบบนี้ล่ะ
อ๋อแบบเก้าแบบมันถือกันแล้วพ่อ
เอาแบบมันถือครับผม
โอ้ยเอาไปเนาะ
โอ้
ครับ
เอา เอาตัวเด่นเลยจัดเลย
ครับพ่อ
ถือมาถือเยอะมากกันด้วยเอฟซี
ครับ <laughs> ครับพ่อก็เก่งเลยเด้อครับผมสองงวดติดแล้ว
เหลือมันมาอยู่
ครับเห็นมาอีกครับพี่น้องสามสามหมื่นติดเลย
วันนี้มันส้น ส้นเดียวสูตรเดียวสูตรมันก็ สูตรหนึ่งมันเลยหนึ่งสามห้าสูตรหนึ่งมันหาเจ็ดเก้าเนาะมันจะยังไงตัวนี้ เออตัวไหนตัวนี้สูตรหนึ่งนี่แปดเก้าศูนย์หมดแล้ว
อืม
เอายังซี่มาเนี่ย
ครับผม
ไม่นายหรอก เสียงก็เสียงบ่เสียงก็แล้วไหม
ครับ เอาสั่นแล้วพ่อ
เออ เอาแปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์ตั้งครับ
เอาสามสี่หาไปจับ
สามสี่ห้าจับคู่
เดี๋ยวคันที่จริงมันเราคันตัวสูตรเก้ามัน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 ศูนย์มันในศูนย์หกแปดมันเสียหกแปดไปจับ
โอ้แค่สลับเก่าป่ะพ่อ
เออสลับเก้าแค่สลับเก้า เอาศูนย์หกแปดไปไปจับ ศูนย์อะไรที่ไอ้ที่หกแปดละ
ศูนย์หกแปดที่ครับ
เออสูตรที่ว่ามันเขาหันละที่หกแปดนั่นละเอาไปจับกับมันเนาะหันละ เอา เอาแปดเก้าศูนย์
ครับผม
เอาศูนย์หกแปดไปจับไว้
อ๋อครับ
สามที่หาไว้ห้ามันสามที่หามันมันเข่าบนโอ้มันเข่าลาวหันล่ะ
ครับ เอาฟังไว้ก็ได้พี่น้องมีอีกสูตรหนึ่งคือสามสี่หาแต่ว่าพอว่ามาจับครับ ครับ
จับแค่นี้ล่ะ
ครับผม
แปดเก้าศูนย์จับไปว่าไรเด้อ
ครับผม
จับศูนย์แปด
ศูนย์แปด
แปดห้า
แปดห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
โอเคนั่นล่ะ
ศูนย์
ลองหน่อย
ศูนย์แปดแปดห้าศูนย์ห้า
เออไม่แค่นั้นละ
นี่เป็นสูตรผสมป่ะพ่อ
ผสมสิผสม
อ๋อสูตรผสมยังว่าอยู่มันว่าหันพอมันบ่มีหานี่สิ
เออสูตรผสมนะ
สูตรผสมครับผม
มันจะมาตะก็หกแปดป่ะล่ะ
โอ้ <laughs> มันเด่นอยู่ป่ะพ่องวดนี้
เรียนเนี่ยเรียนอยู่
โอ้เด่นหกกับแปดคือเก่า ครับกันไว้จักตัวก็ได้ครับผม
เออการลงแปดไว้นั่นเลยก็ได้
ครับ
เบิ่นนี่ละมันผ่านเด้อผ่านเบิ่นเด้อ
วันพระระวังเบิ้ลเบิ้ลตัวใดครับผม
หกหกแปดแปดโอ้หกหก ห้าห้า คันเบิ่น
หกหกห้าห้าครับผม
ไม่แค่นั้นแหละครับสิเบิ่นมา
ครับ ถ้าเบิ้ลจะเบิ้ลหกหกห้าห้าครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือเด่นเด่นแปดเก้าศูนย์ที่พ่อ
ครับเล่นแปดเก้าศูนย์
ประกบศูนย์หกแปด
ศูนย์หกแปด
ครับ แต่ว่าพอจับคู่เป็นสูตรผสมครับผมมีศูนย์แปดแปดห้าศูนย์ห้า
ดูผม
กันหกแปดตัวเก่า
ดูก็
ถ้าเบิ้ลก็จะมีหกหก ห้าแปด อันสามคู่หน่อยๆสี่พอ คิดว่านักตัวใดครับผมนี่
โอ้มันยังอีกตัวนึงมาเนี่ย
ครับ
ศูนย์หกหกหกศูนย์ก็ตอนนี้เด่นหกศูนย์น่ะต้องกันไว้หกศูนย์ตัวนึง
หกศูนย์ตัวหนึ่ง
เออ มันไม่เรียนหรอกมันต้องกันศูนย์เลยสิ ค่าศูนย์มาแมงวันนี้ไหม
ค่าศูนย์มา
สงสัยสงสัยศูนย์อยู่นี่
ครับ
มันทำแม่งที่แม่งอยู่นี่มาไอ้พวกล่ะ
ถ้าศูนย์มามันก็สิมาเด่นใส่หกกับแปดนี่ทีครับ
ครับนั่นแหละ
ครับเพื่อแปดมาอีกครับพี่น้อง
แปดมากกับแปดศูนย์ตัวเดียวล่ะ
ครับ ครั้งหนึ่งพอเคยให้แปดศูนย์ศูนย์แปดวันน้ำเชื่อ
แม่น
เม็ดเดียวเลย
แปดสองแปดสอง
แปดสองเอาพอ
แปดสองกับแปดศูนย์
เนี่ยศูนย์น้ำนั่นจำได้ครับผม
เออของเทียนแหละ
ครับเต็มเต็มเลยครับผม เอาเพื่อศูนย์มาพอเป็นทะแมงทะแมงอยู่ครับผม
เป็นตำแหน่งเยอะ
ครับ
มันพาความแล้วก็
วันพระใหญ่พร้อมครับผม ฝันได้เลขป่ะพ่อ เป็น
โอ้ยนอนเว้นมาฝันหรอก
อืม
<laughs>
ปวดหัวตื่นมาปวดหัวอยู่เลย
โอ้ย
ผมเคยนอนเว้นเนาะ
แม่นอยู่ครับผม
กินข้าวเนี่ยเนี่ยเราง่วงนอนหลับเลย
ครับ
หลับตั้งแต่หัวตะวายหมด โอ้ยว่า
มีอยู่ สามหางครับผมศูนย์หก
ตามหา
แปดห้าศูนย์ห้าแล้วก็กัน หกแปด หกศูนย์นะพ่อเนาะ
เรากันสามตัวเอาจับวิ่งกันเลยพี่สมัคร นี่นี่หันละ
ครับผม ครับ
มึงเสียวหาไปจับได้ก็ได้สามตัวนะ สามสี่หาไปจับก็ได้สี่หกไปจับก็ได้
ครับผม
บนโซนหกโซนหนึ่งนึกเอาเนาะ
จังใดหกกับเด่นอยู่เนาะเรื่องแล้วครับผม
หกกับแปดมันเรียนมันเรียนตัวเก่าอยู่ไหมเลขไหม
เด่นหกกับแปดครับผม เอา
มึงส้นแปดเก้าไว้หมดละ
ครับ
มึงส้นตัว อะไรลองมึงยังงวดมึง
ครับพ่อ
ไว้หน่อยที่ละเดี๋ยววันนี้ว่าหลาย
ครับผม
มาสั่งให้หลายได้ไว้
ครับ
มาจากคือหลายกว่าหมู่
เอาก็มาเชียร์กัน <laughs> จะรบกวนพอสำนีเด้อครับพ่อ
ครับ
ครับ ขอบพระคุณพ่อครับผม ครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ พ่อแสวงครับ ติดต่อพ่อได้แล้วครับพี่น้องครับ งวดนี้พ่อกัด มันมันหลายสูตรครับพี่น้องเนาะแต่ว่ามันบ่ซ้นกันครับผมเพิ่นเพิ่นก็ตัดสินใจยากก็ได้ดึงมา อ่า นี่แหละครับผม เด่นแปดเก้าศูนย์ ประกบ ศูนย์หกแปดครับผม เด่นหกกับแปด ครับงวดว่าหันก็ออกแปดหกหกแปดได้ครับผมแต่ว่าเลข ของพอสูตรในมือนี้ก็ยังถือว่า เด่นหกกับแปดคือเก่าครับผม แต่ว่าเพิ่นก็ย่านศูนย์มาครับ สองตัวบนล่างครับผมศูนย์แปด แปดห้า ศูนย์ห้า ครับ แล้วก็มีกันหกแปดเพื่อตัวเก่ามากครับผมแล้วก็หกศูนย์ศูนย์หกครับผม ระวังเบิ่นเด้อครับผมวันพระนำวันศุกร์นำครับผมหกหกห้าห้าครับ นี่แหละครับพี่น้องแนวทางลาวพัฒนาพ่อแสวงเก้ากุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนโชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ